เหรียญหนึ่งสตางค์ดีบุก พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สวยมากๆมาดูกัน อ่ะ ผมให้ดูเลย เป็นไงครับ หนึ่งวิ สองวิ สามวิ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ อ่า มาตรงนี้ครับ ดูให้ดีนะ ขยายนะครับ เอาใจคนดู YouTube ช่องผม เป็นไงครับ สวยไหม อันนี้เอาให้เห็นแบบใกล้ๆนะ แบบชัดๆ ยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีกนะครับ เอาไปเลย หนึ่งวิ สองวิ สามวิ กดหยุดดูเองนะ ดูรายละเอียดเอง หนึ่งวิ สองวิ สามวิ โอเคนะครับ มาตรงนี้ต่อ อ่ะ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยครับ เอาไปร้านกล้องถ่ายรูปปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆก็ได้นะครับ และเอามานั่งดูในร้านกาแฟนะครับ ในห้างสรรพสินค้าจิบกาแฟเย็นๆ เปิดแอร์เย็นๆชิลๆนะครับ นี่ขยายให้ดูแบบนี้เป็นไงสวยไหม โอ้โห ละลานตา นะครับ ซูมขยายชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์นะครับ เอาใจคนดู YouTube ช่องผม ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเห็นคลิปที่เกี่ยวกับเหรียญอัปเดตนะครับ เหรียญล่าสุดนะครับ ก็สามารถที่จะกดติดตามช่องนี้ได้ แล้วเพื่อนๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่แบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาที โหลด เก้าโมงดู เก้าโมง โหลดเที่ยงดูเที่ยง โหลด สองทุ่มดู สองทุ่ม โหลดตีสองดูตีสองนะครับ ดูกันอิ่มจุใจไปเลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ บายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ เขาขายเท่าไหร่ หนึ่งสตางค์ดีบุก ไม่ผ่านใช้ขายเหรียญละ สิบแปด บาท มี สามร้อย เหรียญ จะส่ง สามสิบ ห้าสิบ ปิดหมด เห็นไหมครับ ของสวยงามแน่นอนอยู่แล้ว ไม่เหลือแล้วครับ แหม พอเข้ามาดูเม้นปิดเรียบร้อยครับ สามร้อย เหรียญ จะเหลือหรือ ตัวผมเองนี่มีประมาณ สามสิบ เหรียญนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ยังมีให้เห็นบ้าง ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ ไม่ทันแล้วนะเพื่อน ซื้อไม่ทันละเด้อ โดนปิดไปแล้วนะครับ เอาดูเล่นละกันเนาะ <laughs> สวัสดีครับ